สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูไก่ต้มน้ำปลาค่ะ ต้มน้ำปลาจนนุ่มละมุนหอมอร่อยมากเลยล่ะค่ะ เนื้อไก่นุ่มๆได้มาจิ้มกับน้ำจิ้มแซ่บๆยิ่งดีงามเข้าไปอีกนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากเลย ต้องจดสูตรแล้วไปทำตามกันแล้วนะคะ เตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้เลยค่ะ ไปเริ่มทำกันได้เลย เตรียมครกให้พร้อมใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยลงไปโขลกในครกเลยค่ะ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ ตักขึ้นมาพักไว้ก่อน ต่อไปขั้นตอนการทำน้ำจิ้ม ใส่พริกแดงและกระเทียมลงไปโขลกกันต่อเลยค่ะ ขั้นตอนนี้โขลกให้พอหยาบเลยนะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก เมื่อโขลกเข้ากันดีแล้ว เริ่มปรุงรสได้เลยค่ะ ใส่น้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำต้มสุก บีบมะนาวใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเยอะๆเลยนะคะ จะได้มีความเปรี้ยวจี๊ดถึงใจแล้วค่ะ หลังจากนั้นคนให้เข้ากันเลยค่ะ เพื่อจะได้มีรสชาติที่แซ่บถูกใจ เสร็จแล้วนำไปพักไว้สักครู่ มาถึงขั้นตอนสำคัญกันแล้วกับขั้นตอนการทำไก่ต้มน้ำปลา ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลกลงไปในหม้อเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ซอสปรุงรส ใช้ทัพพีคนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันเลยนะคะ คนไปสักครู่ให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดี ตอนนี้เนี่ยเจ๊ได้กลิ่นหอมๆแล้วล่ะค่ะ รอสักแป๊บหนึ่งเมื่อเริ่มเดือดได้ที่ใส่ไก่ลงไปต้มเลยนะคะ วันนี้เจ๊เลือกใช้เป็นน่องไก่ติดสะโพกแล้วค่ะ ใส่ลงไปต้มได้เลย ต้มไปประมาณ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมง ไก่จะสุกเนื้อนุ่มน่ารับประทานเลยล่ะค่ะ ขั้นตอนนี้อาจจะต้องใช้เวลานานสักหน่อยนะคะ เพื่อที่เนื้อไก่จะได้นุ่มอร่อยละค่ะ เมื่อเนื้อไก่นุ่มดีแล้วปิดไฟและยกลงจากเตาได้เลยค่ะ มาถึงขั้นตอนการจัดเสิร์ฟกันแล้ว ราดตามด้วยน้ำรสชาติเข้มข้น ราดลงไปได้เยอะๆเลยล่ะค่ะ เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มแซ่บๆรสเด็ด เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูไก่ต้มน้ำปลา เมนูไก่ที่ถูกใจมากแน่นอน ไก่เนื้อนุ่มชุ่มความเข้มข้น ทานกับน้ำจิ้มสูตรแซ่บพูดเลยว่าเลิศค่ะ ขั้นตอนการทำไม่ยากเลย อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว และกด Subscribe ใน YouTube Channel ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ